นิทานเรื่องการผจญภัยของลีโอ กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีเด็กชายชื่อลีโอที่ชอบการผจญภัย วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวว่าในป่ามีแสงประหลาดปรากฏขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู ลีโอจึงตัดสินใจไปสำรวจด้วยตัวเอง ขณะเดินทางเขาพบกับกระรอกน้อยชื่อสปาร์คที่เตือนว่าในป่าอาจมีสัตว์ประหลาด แต่ลีโอกลับบอกว่าฉันไม่กลัว เมื่อมาถึงใจกลางป่า ลีโอพบแสงสว่างที่มาจากหินวิเศษ ไม่มีสัตว์ประหลาดอย่างที่ทุกคนคิด ที่นั่นเขาพบเต่าชราที่บอกว่าหินนี้ช่วยให้ป่าเติบโตอย่างงดงาม แต่ชาวบ้านไม่เคยรู้เพราะพวกเขากลัว ลีโอกลับไปบอกชาวบ้านว่าไม่ต้องกลัว และพวกเขาควรช่วยกันดูแลป่าให้เติบโตแข็งแรง ข้อคิด ความกลัวมักเกิดจากสิ่งที่เราไม่รู้ แต่ถ้าเรากล้าเผชิญหน้า เราอาจพบสิ่งที่ดีงามแทน ถ้าชอบเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ